ใครดูถึงตอนนี้คอมเมนต์ให้กำลังใจคุณแป๊ะก่อน
ห้าพันฉันขอแค่คืนให้เม้นอย่างงี้
ห้าพันฉันขอคืนได้ไหม
ห้าพันฉันขอคืน
เออห้าพันฉันขอคืน
สิ้นเนื้อเวลาตัวของจริงพี่ชาย
หมดชีวิตฉันให้
ให้เธอ
เธอแต่วันนี้หัวใจเธอให้เขาคำว่ารักไอ้คำว่าเรา เอามันไปไกลๆตอนนี้เติมมาเท่าไหร่คุณแปะสองพันเออ
หมดตัวกูจริง
สวย มันปิงปองอยู่ถูกปะ
ถูก
ตานี้ก็ต้อง underdog เลย
สู้สุดใจ
คุณคุณคุณย้ำไหมล่ะ คุณตั้งกล่องมาคุณเชื่อผมดิ
อ่ะตอนนี้ต้อง underdog กับพี่ชาย
เอ้ามันปิงปองอยู่ไง
กูเชื่อมึงพี่
มันปิงปองมาสามสี่ตาแล้ว
กูเชื่อมึง
ใช่คุณต้องเชื่อผมแล้วชั่วโมงเนี้ย
จากใจจริง
อือหือมีแต่กล่องสนาวตาลหมดเลยเนี่ย คุณหนักกันเนี่ย
กูขอแค่คืน
กด ติดตามกดกระดิ่งมาด้วยนะครับถ้าใครกดก็ขอให้รอรอรวยๆ เก่งๆ
ถูกหวยด้วย
ถูกหวยด้วยคือถูกรักด้วยเป็นคนที่ถูกรักอย่างบอดี้สแลม
อ่ะใครไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟน
ขอให้มีแฟน
ใครที่กำลังจะแบบว่าเลิกกับแฟนขอให้อยากอยู่ด้วยกันอยู่กันไป
ใช่ขอให้กลับมากันเหมือนเดิม
อ่าโอเคมานะ
ขอบคุณ คำว่ารัก
เชียร์ให้มารวยกับเรา
ใช่เชียร์ฝั่งทีม บี นะครับเชียร์ทีม บี นะครับ ทีม บี มาเว้ยมันก็มาเย้ย
เบาๆเบาๆเบาๆ
เฮ้ยเรามาขวาวะ เฮ้ยเรามาขวาวะเฮ้ยเรามาขวาวะแปะ โอ้โห มาดีมาดีเฮียมาดี เฮ้ย เอ็ม โฟร์ How
ถ้ามันฮาวเราหยุดเลยเราชิลเลย แต่เราอย่าฮาวพอ
โอ้โห
ไม่ได้เลย
มันไม่มีทางชนะกู
มึงไม่มีทางชนะกูมึงไม่มีทางชนะกูมึงไม่มีทางชนะกู
มึงเอามาดิมึงเอามาเลยลูกบงลูกบี้เอามาเลย
มึงไม่มีทางชนะกู
นะกู ไม่มีทางนะกูเหมือนเซซัด
ไม่มีทาง
นี่นี่
ไม่มีทาง ว้าวเฮีย เย้
คนดี
คืนจริงไอ้แม่เย็ด
ไอ้เหี้ยหกพัน พร้อมกันแปะ หมดชีวิตฉันให้เธอ
หมดชีวิตฉันให้
แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขา
หัวใจ ฉันให้ เขา คำว่าร
คำว่ารักั
กไอ้คำว่าเรา
ไอ้คำว่าเรา อ่านมันไปไกลๆไม่ต้องมาบอกพอแล้วที่ให้เอกเอ็น
โอ้ยทำไมถึงพอพี่
หมดเลยเฮีย
เด็กเอ็นเนี่ยอ่ะสมมุติว่ามีคนอยากจะ เรียกเด็กเอ็นแบบพี่บ้างสมมติเขาเป็น
อ่าอ่า
สมมติเนี่ยที่เขาดูอยู่พี่เป็นไอดอลเขา
อ่า
อ่ะแล้วเขาอยากเรียกเด็กเอ็นแบบพี่บ้าง
คุณต้อง
ต้องอ่ะผมอยากรู้ว่ามันต้องใช้เงินเยอะมากขนาดไหนเพราะมันมีคนทักมาถามกูนะ
อ่าว่าไป ถ้าเป็นระยองเนี่ย
ว่า พี่
อืม
ผมเนี่ยอยู่ลำปาง
โอ้โหลำปาง
จะเรียกเด็กเอ็นได้ไหม
มันมันแล้วแต่พื้นที่นะ
ผมผม ผมอยากมีบ้าง แล้วก็แล้วน้องเขาทักถามกูว่าเด็กเอ็นเนี่ยได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็อธิบายไปว่าโหพี่ไม่ค่อยเสียเรื่องนี้แต่ว่าถ้าจะต้องวี
แล้วก็ เอ็น วี เอ็นวี
อ่าเขาน้องเข้าไป search Google เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
ว่าไป
ไม่มีรายละเอียดของการ เอ็น วี ไม่มีครับคุณต้องสอนเขาอะ
คือผมสอนไอ้พวกนี้มันไม่ได้
เพราะอะไร
คือมันมีอยู่แล้ว เอ็น วี อ่ะมึงถามเขาเลยรับ
อืมอืม
V ไหมเขาไม่รับก็แค่นั้น
คือเด็กในวงการเด็กเอ็นนี่จะรู้กันว่า V คืออะไรเหรอ
เราถามโมเดลลิ่งเลยดีกว่าเขาจะจัดคนที่ V ให้เลย
หรอ
เออ
V แล้วแบบว่าเสียตังค์เยอะไหมอยากรู้ทุนประมาณเท่าไหร่อ่ะต่อคน
โอ้โห V อ่ะ V อย่างต่ำก็ต้องมีหกเจ็ดพันอัพอ่ะ
โอ้โหว่าแล้วคุณหมดไงผมรู้ว่าผมรู้สาเหตุที่คุณหมดแล้วคุณ
จริงนะ จริงจริง
V เยอะไง
คุยผมไม่ V ผมผมคุยกับเขาว่าเขาไอ้นี่กันเอง
อืม
ผมไม่ชอบ V เลย
เหรอแต่คุณเอ็นยันเช้าตลอด
จริง อันนั้นคือต่อเวลา
อ่ะต่อเวลานี่
ต่อเวลาในชั่วโมงห้าร้อย
อ่ะปกตินี่ถ้าหากว่ามาเอ็นคุณปกติชั่วโมงสองชั่วโมงอยู่ประมาณเท่าไหร่
ปกติจะยืนพื้นถ้าเป็นระยอง
อืมอืม
สี่ชั่วโมง สองพัน บาท
ไม่แพงนะ
ไม่เท่าไหร่
เอ็นอย่างเดียวเอ็นคือการอะไรแบบมานั่งกอดกันอย่างงี้
entertain ดิ้งเหล้าหอมแก้มกอดหอมนิดหน่อยไม่ได้อะไรมากมายแบบเอ็นดูเขา
อ๋อเอ็นดูเขาเอ็นเราเป็นไง
ก็แล้วแต่บางคนอาจจะแบบทุเรศเอาไปจับนมจับนมแต่มันชิมันคือปกติมันนิดหน่อยแต่อย่าไปทำเยอะก็จะหาว่าเราแบบละลาบละล้วง
อย่าไปจกอย่าไปล้วง
เออพวกนี้เขาพูดต่อกันนะพวกเด็กเอ็นอ่ะเฮ้ยพวกนี่แม่งนิสัยไม่ดีอย่างเงี้ยเสียนะ
น้อง น้องมึงคนที่ทักกูมานะมึงฟังฟังพี่กูไว้ฟังพี่กูไว้นี่คือเซียนนะกูไม่เคยเรียกเด็กเอ็นไม่ต้องมาถามกูมึงก็ทักหาพี่หยีสิ
เสียนะ ฟัง อันอันนี้
มาทักหากูทำห่าอะไรชิบหาย
อันนี้คู่คู่แข่งเซียนหลัง
เซียนอะไรครับ
เซียนหลังไว
โอ้โหหลังไวคุณหลังไวด้วยเหรอ
หลังไวหลังไวหลังไว
นี่แล้วมีต่อปะรอบสองคุณมีไหม
คือเด็กเอ็นเอาสมมุติถ้าเด็กเอ็นอะ
อ่ะ
จับเนี่ยอยู่ๆคุยกันอยู่ยังไม่ได้ทำระวังตัวเนี่ยมองหน้ากันกำลังหอมแก้มเนี่ยถ้าเอามือเผลอไปจับ
ปึ๊บ
เอาแตกแล้ว ไวไหม
จริงไหม อันนี้จริงไหม
เล่นเกงในเลยปกติผมไม่ใส่เกงในนะเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ไม่ใส่ไม่เห็นหมอยไหม
ปึ๊บ โอ้ยเยี่ยมดกด้วย
ไม่ใส่แต่เวลาไปข้างนอกร้านอาหารเรียกเด็กเอ็นต้องใส่
โอ้เพราะว่าเดี๋ยวหลัง
เดี๋ยวหลัง
หลังมานครเลย เดี๋ยวเสียหลังเลย
เดี๋ยวเสียหลัง
เออเอออะไรก็ทาอ่ะจำไว้นะแล้วไม่ต้องทักกูมามึงทักหาพี่หยีเลยไอคนที่ทักหากูเนี่ยมึงทักหาพี่หยี
อันเนี้ยคุณเอาไปแคปลง Facebook เลย
โอ้โหกูอยากจะแคปแต่มันยังไม่คืนไง
แล้วก็ให้พิมพ์ไปด้วยว่าเออ
ก็ไม่ไม่อันเนี้ยเอาเอาพูดตามตรงนะอันนี้สองพันใช่ปะ
อืม
อันนี้คือฝากสองพันปุ๊บมันได้มาหกเท่ากับได้สี่ขาดอีกหนึ่งพันต้องตามอีกพันหนึ่งหยีจริงปะล่ะ
เราโดนไหมเออว่ะไม่ได้พันก็ถือว่าน้อยนะ
เราต้องตาม ใช่
เราถือว่าเกือบเกือบเกือบหลุดเนี่ย
ปิ่ม
อัปเกรดดิรอเฮียอะไรล่ะ
ปิ่ม หยีพอพอ
โอเค
เดี๋ยวไปตาม อี พี หน้าตามคืนให้หมดหนึ่งพัน
สภาพเราที่มันหมดตัวเนี่ยจะกลับมาแล้วแปะเริ่มมีอีกแล้วเริ่มจับมีตังค์แล้วก็ใครดูจนถึงนี้ให้คอมเมนต์เพิ่มไปว่า
ว่า
เด็กเอ็นระยองอ่ะสี่พัน เฮ้ยเออเอาใหม่
ไม่ไม่พี่กรุงเทพมึงเคยไปปะ กรุงเทพได้เคยปะ
กรุงเทพก็ ราวๆสองพันเงี้ยแหละสองพันห้า
อ้าวมันก็ไม่ไม่พอๆกับระยองนี่หว่า
พอพอลาดลาดลีดีสบายเลย
ถ้าอย่างวีนี่เป็นไงถ้าถ้ากรุงเทพอะ
ไม่รู้ไม่รู้กรุงเทพไม่รู้เลย
เหรอ
อืม
เขาเขาอะไรไฮโซนะที่โน้นที่พี่บอกกูอะกรุงเทพอะ
ไฮโซ
โอ้โหแล้วระยองอะ
ฮะเออปริมณฑล
ระยอง มันคือมึงคิดได้เนี่ยเรามันแค่ปริมณฑล
โนนเรามันคนแบบคล้ายๆชนบทก็ได้ชนบท
โอ้โหชนบทจะไปสู้อะไรกับไฮโซ
เออ
โอ้โหอันนี้จริงแต่กรุงเทพแต่ละตัวแต่ละตัวตอนที่ผมไปฝึกงานนะแล้วพี่ปอนพี่ชายผมนะโอ้โหพาเข้าร้านเหล้า ผับจงผับจีน
ที่ไม่ไม่ไม่ ที่เราปอนเล่ากูฟังเล่าอะไรวะ
ว่าว่าว่าอะไรครับ
บอกบอกพี่เชื่อไหมเนี่ยผมผม
แต่นี่อันนี้ยอมรับผมไม่เคยเห็นปอนนะครับเออไม่เคยเห็นอาจจะเคยเห็นไข่เขาว่าไข่เขาใหญ่
เออ ใหญ่ไหม
ใหญ่มากแต่พี่ปั่นเคยเล่าให้ผมฟังว่า
ว่า
ปอนใหญ่มาก
โอ้โห
จริง ปอนใหญ่มากนี่ต้องยอม
เออเออเออยอมยอมยอมต้องเชื่อต้องเชื่อต้องเชื่อ
ต้องยอมต้องยอมเขา ก็คือพูดกับปากต่อปากแล้ว
ความลำบาก
อ่าหลายคนก็พูดว่าพี่ปอนใหญ่
รู้กันทั้งเดอะสกา
ตอนนี้ไม่รู้ทั้งเดือดสการแล้วไอ้ใครที่ดูคลิปนี้รู้หมดแล้ว
รู้ทั้งประเทศแล้วปอนชูรสกู ปอนเดอะสแน็คกู
อ่ะสุดแล้วแต่ขอบคุณมากเม้นว่าอะไรนะพี่ยังเม้นว่า
เม้นว่า
อืม
เอ้ยอะไรวะ เอ็นระยอง สองพัน บาท
โอ้โหเอ็นระยองสองพันบาท
เยี่ยม
ไอสัตว์เดี๋ยวพอมีคน search Google ใน search engine ปุ๊บเอ็นระยองปั๊บขึ้นคลิปเราเอ็นระยองสองพัน เด็กเอ็นระยองมาขึ้นคลิปเราเฉยไอ้เหี้ย
เจอกันเจอกัน
โอเคครับสวัสดีครับ ไลฟ์ด้วยจ้ะไลฟ์ด้วยจ้ะ